ครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง Go Fishing Thailand ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ ไปออกหมายตกปลากันครับผมไปที่ ค่ายอดิศรนะครับ วันนี้สระบุรี ก็เดี๋ยววันนี้พาลำบ่มน้ำหมักลูกยอ ไป ลองกันใหม่นะครับ จากอาทิตย์ที่แล้วไปมา ผิดหวังนะครับ เดี๋ยวไป ติดตามกันนะครับ ว่าวันนี้นะโกจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ จะไปเอารถถังค่ายอดิศรกลับบ้านได้หรือเปล่านะครับ ยังไงฝากนานาทุกท่าน กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายนะครับผม
นี่ต้องถ่ายทำวิดีโอด้วย เห็นเปล่า ครับดูมา ดูมา โดนนะ โดนไหม ตักให้ก็ได้ ประสบการณ์หรือไม่ประสบการณ์ดูดูที่ตักสิดูที่ตักกันรู้
เก็บไม่ค่อยได้ออก
อุ้ย
โอ้ยวันนี้ อ๋อพี่ก็เป็นศัตรูเรานะ อ๋อพี่ก็เป็นศัตรูเรานะ
ตีเหยื่อไปคู่กันเลยอะ อยู่ด้วยกันเลยนะอยู่ด้วยกันเลยเนี่ยไม่ใช่มันติดปลายไปเลย
โลโลโลกว่า
ครับเก็บแล้ว อ๋อนี่กดเลยใช่ไหมสวยสวย สวยสวยสวย
สวยเลย โอ้โห
คิดดูนะ
ว่ายี่สกแล้วเนี่ย
แล้วลงได้ตักให้ใครแล้วตักทั้งวันเลย
ตักทั้งวันเนี่ยดูแล้วอ่ะปูว่าวันเนี้ย
ถ้ามันเป็นเคสจริงๆนะผมเคยไปนะตักให้คนอื่นนะตักทั้งวันเลย
เอาให้ได้สักยี่สิบตัวนะเผื่อจะใส่ตะกร้าไว้กินสักตัว
ตัวเลยเหรอป๋า
เดี๋ยวตักให้ เอ๊ะ
ไปที่ตัวเลยเหรอ
ยี่สิบตัวสักยี่สิบตัวนะ
ทำได้สองตัวกระบาลนะ
โอ้นี่ตัวนี้เกือบสองโลเนี่ย
สองโล
ได้ไหม เนาะอ้วนตึ๊บตึ๊บเลย
โลได้เลย
มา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  อันนี้เปล่า
ครับ
โลแบบ
วันนี้ ที่กรมทหารนะครับ
แค่สอง
เรียบร้อยนะพอแดดมาแน่
แต่เช้าบอกไม่มีแดดงานเป็นไงล่ะ เอาร่มแล้วไงเรียกร่มแล้วไง สั่งข้าวเลยนะ
ว่าจะปิด พี่พูดถูกไหมผมพูดถูกไหม
ตอนนี้ไม่ชอบบอลเลยนะ
ครับ เกือบเบียดตะเพียนนะ
เชื่อ
คุยไลน์โทรศัพท์อยู่ตก
แหวดเลย
แวดเลย
ผมกดอยู่นะนะกดอยู่ครับกดอยู่กดให้อยู่ครับ
ครับผม
ตัวมันจะ
ใช่
เอา
ใหญ่ไหม
โอ้ยให้นะมาลูกไก่
เดียวหมด ปล่อย
น้อง
เกิดจะตาย ปล่อยหมดอะ จะเกิดจะตายปล่อยหมดอะบอดเนี้ย
วันพ่อวันแม่ปล่อยหมดนะ
น้ำไผ่เอากล้องให้ผมหน่อย ตรงนี้
อ๋อนี่ไง ขอดไปเลยนะ
นะครับถึง
ห้ามห้ามลงว่าเขาแหลมนะลงค่ายดีสอนนะ
ค่ายอดิศรนะครับรถถังค่ายอดิศรนะครับถึงแล้วนะครับครับลำบกน้ำหมักลูกยอนะครับ เกี่ยวด้วยมันระเบิดของฟินฟ็อกนะครับ ครับผมตามตัวต่อไปครับผม อ่าน้า อะไรนะ น้าชื่ออะไรนะ
เป้ครับนะเป้
น้าเป้นะครับสามทหารเสือนะครับตักให้นะครับขอบคุณครับผม
ครับครับ
มาแล้ว
ตีหลบไปตรงนี้หมดแล้วถ้าผมไม่ตีเขาก็ตีเรา
เรียบร้อยครับอัดแล้วอัดเลย
น้าตีเมื่อกี้มันตกใจเมื่อกี้
หน้าโหจะใช่ อันนี้ตกน้ำเลยนะ
ตอนเนี้ยงามไส้แล้ว มีตกน้ำอ่ะ
เฮ้ยเป้ล้ม ล้ม
ลมก็ห่วงกล้องก็ห่วงกล้องมาเนี่ยผมจับให้ แล้วทำไมมันติดอะมันดับไปได้ไง มันดับแล้วนะ
ไม่ดับนะ
เนี่ย
มันมันเซนเซอร์ป่ะ
อ่า
ต้องถ่ายผมนะ
เนี่ย
ได้ครับ ถ่ายผมนะ
ใจเย็นดิ มันมันรอดมันรอดมาไม่ไม่ไม่โดนหรอกไม่ติด เออ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิให้เขาเอาขึ้นเปิดเอาปลาขึ้นก่อน
ผมได้ติดจอไปด้วย
อืม
โดยหลัง
ลืมเปิดหน้าลองป้าอาทิตย์ อืม ตัดอีกแล้ว
สายมีคนถามหาว่ะ
โดนแล้วโดน
เฮ้ยตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ว่า
ป่าเอ้ย มันติดบ้างไม่ติดบ้างแล้วกล้องอ่ะ ผมก็ไม่เป็นซะด้วย
ติดอยู่ครับ
ติดใช่ไหม
เอาเอาเอาเคาะดิค้อนน่ะ
ระดับน้ำไม่ได้อะป๋ามาดูกล้องป๋าก่อน ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ มันเป็นไร โอ้
เดินอยู่
เราไม่เป็นก็ไม่บอก ดอกสุดท้ายขาดเลย เดี๋ยวนะ แล้วยิงระเบิดไปปักหลัก
นะครับแต้มที่สองนะครับรถถังค่ายอดิศร กับลำบ่ม น้ำหมักลูกยอครับ เกี่ยวมันระเบิดคุณป๊อกไทยแลนด์ครับผมฝากติดตามตัวต่อไปครับ
อุ้ยอ้าว ยังไง
เอาวางแผนหน้า ยิงแกะไม่หลุดเลยครับ
หล่นเฉยเลย
ก็ตอนนี้ก็ได้เวลานะครับสี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็หมายค่ายอดิศรนะครับ ก็วันนี้ สรุปผลงานโดยรวมนะครับรถถังสามนินไซบูโบ สองตัวนะครับ ก็ทริปนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า เดี๋ยวให้ดูผลงานกันนะครับผม นี่ครับส่งงานค่ายอดิศรนะครับ รถถังค่ายอดิศรครับ